สวัสดีครับผม วันนี้หมีเที่ยวถ่ายรูปมาอีกแล้วนะครับผม <laughs> วันนี้เรามาพาลูกชายทั้งสองคนมาเล่นน้ำอีกแล้วนะครับผมเรามาเล่นน้ำที่แม่น้ำกกนะครับผมบรรยากาศดีมากนะครับผมพาลูกมาเที่ยวนะครับผมตอนนี้ประมาณห้าโมงนะครับบรรยากาศกำลังดีครับผม ครับผมวันนี้เราจะมาใช้บริการครัวคุณพ่อนะครับผมโดยน้องวุฒินะครับผม อาหารอร่อยสะอาดนะครับผมอยู่ที่ไหนนี่อันอันนี้เขาเขาเรียกว่าอะไรนี่
หาดฮ่องอ้อครับ
หาดเลยนะ
หาดฮ่องอ้อ
หาดฮ่องอ้อนะครับผมสำหรับจุดเล่นน้ำเชียงรายอีกที่หนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับหาดฮ่องอ้อนะครับผมกับร้านครัวคุณพ่อนะครับผมกับน้องวุฒินะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าบรรยากาศดีขนาดไหนแล้วก็อาหารอร่อยขนาดไหนนะครับ ต้องบอกว่าร้านครัวคุณพ่อนะครับ ถ้ามาต้องสั่งต้มยำปลานะครับผมอร่อยมากครับ อืมโคตรแซ่บ
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลีใช่ไหม
เยอะมาก
เยอะๆด้วย
รอข้าว
รอข้าวอยู่ ข้าว
ข้าวกำลังไปหุงอยู่ คนเยอะเกิน พ่อครัวบอกว่าเพิ่งได้พักเมื่อกี้
พ่อครัวบอกนะครับกำลังได้พักนะครับผมข้าวหมดนะครับ กำลังสั่งข้าวอยู่โอ้โหแบบขายดีมากอะแบบคนเยอะมากนะครับผมพ่อครัวแทบไม่ได้พักเลย พ่อครัวพ่อครัวต้มยำ ต้มยำแซ่บมาก
ปลาสดๆเลยพี่ซื้อทุกวัน
ปลาสดๆซื้อทุกวัน
ใช่ครับ
ทำไม่ทันเลยใช่ไหม
ใช่ ทำไม่ทัน เช้ามาจะชอบสั่งต้มยำปลา
พ่อครัวอาจจะดูเถื่อนหน่อยนะครับ แต่ว่าใจดีนะครับผมอ่าเมื่อก่อนนี้ดารานะดารานะเมื่อก่อนหล่อนะเดี๋ยวนี้หนวดเฟ้ยเลย
ไม่มีเวลา
<laughs> เดี๋ยวนี้อ้วน อ่าเรามากินข้าวกันต่อนะครับต้องบอกว่าร้านนี้ใจดีมากๆนะครับผมไม่เก็บค่าซุ้มนะครับ ขอแค่สั่งอาหารนะครับผม มานั่งทานสั่งอาหารนะครับ ค่าซุ้มเราจะไม่เก็บนะครับผมสำหรับสำหรับร้านนี้นะครับครัวคุณพ่อนะครับผม
ถ้าลูกค้ามาประจำนะแถมน้ำแข็งฟรีตลอดเลยนะ
อ่า
ต้องเป็นลูกค้าประจำ
น้ำแข็งฟรีตลอดด้วย
ใช่เปิดบิลแรกอ่ะ
อ๋อ เปิดบิลแรกน้ำแข็งฟรีตลอด <laughs> โอ้โห แล้วก็มานั่งไม่เก็บค่าซุ้มด้วยนะครับผม แต่ขอให้สั่งอาหารหน่อยอย่างน้อยก็ช่วยอุดหนุนหน่อยครับเพราะว่าค่าที่แพงต้องเข้าใจเนาะค่าที่แพงจริงเนาะ ปีนี้ค่าที่แพงครับ เปิดมานี้กำลังกำลังได้ค่าที่คืนกำไรยังไม่ได้
กำลังกอบโกยกำไร
<laughs> กำลังกำลังจะได้กำไรเนี่ย <laughs> พวกคุณพ่อ
ได้กำไรไปแล้วค้างทุน
ได้กำไร ค้างทุน <laughs> อันยังไงเนี่ย ได้ทุนแต่ไม่ได้กำไรอันนี้ได้กำไรแต่ยังไม่ได้ทุนงงเลย ตอนนี้หกโมงแล้วนะครับผม ไม่มีทีท่าคนจะลดลงเลยครับหกโมง ก็คือผมไม่รู้ว่าเขาจะ เที่ยวมาถึงกี่โมง สงสัยจะมีการเปิดไฟน่าจะอยู่ดึกนะครับผมนู่นน่ะสองสามทุ่มเลยนะครับผม คือบรรยากาศมันดีอ่ะมันสามารถนั่งได้เรื่อยๆแบบ นั่งน้ำเย็นๆไปเรื่อยๆชิลๆแล้วก็อยู่อยู่ใกล้ตัวเมืองคือเราไม่ต้องรีบกลับบ้านอ่ะ ถ้าเราอยู่เราเราเล่นไกลๆแบบห่างสักสี่สิบห้าสิบโลบางครั้งเราก็เป็นห่วงก็คือว่าเราต้องรีบกลับเงี้ยขับรถก็อันตรายเงี้ย ต้องบอกว่ามีเรือขับผ่านด้วยนะครับผม เรือเขาก็จะขับช้าๆนะครับกลัวโดนนักท่องเที่ยวที่มาเล่นน้ำกันนะครับผมฉะนั้นเรือเขาจะรู้นะครับเขาก็จะขับช้าๆผ่านไปนะครับแล้วก็คนที่อยู่ข้างที่เล่นน้ำอยู่ก็จะสาดน้ำนะครับผมก็เลยกลายเป็นสีสันอีกอย่างหนึ่งของที่นี่นะครับผม ต้องบอกว่าน้ำเขานี่ใสสะอาดเหมือนกันนะไม่ธรรมดานะครับผมน่าเที่ยวนะครับผมหาดฮ่องอ้อนะครับ เพราะมันเป็นน้ำไหลอ่ะมันเลยดูแบบดูสะอาดอ่ะแบบดูน้ำใสเห็นหินเลยครับ เสียดายครับว่าจะซื้อไอติมเรือนะครับผมพอดีไอติมเขาหมดแล้วนะครับขายดีมากนะผม ไอติมหมดเกลี้ยงเลยนะครับผม ครับผมขอฝากอีกที่หนึ่งนะครับผมสำหรับแหล่งเล่นน้ำใกล้ตัวเมืองเชียงรายนะครับผมเพื่อดับร้อนคลายร้อนนะครับผมสำหรับชาวจังหวัดเชียงรายนะครับก็คือหาดฮ่องอ้อสะพานใหม่นะครับผมเราสามารถมาเล่นได้นะครับเพราะมันอยู่ใกล้ตัวเมืองเชียงรายนะครับแล้วก็บรรยากาศดีด้วยครับผมร้านอาหารนี่เพียบเลยครับผมห้องนงห้องน้ำก็บริการดีนะครับผมซุ้มนั่งนี่มีเป็นพันนะครับผมเราสามารถมาผ่อนคลายแล้วก็พาครอบครัวมาเล่นน้ำอย่างสบายเลยครับผมสำหรับผมวันนี้นะครับหมีเที่ยวถ่ายรูปนะครับผมก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับไว้เจอกันคราวหน้านะครับเดี๋ยวผมก็จะพาลูกเล่นน้ำต่อนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคราวหน้านะครับว่าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม